อัปเดตทุกภัยใกล้ตัวกับเจาะข่าวเตือนภัยวันนี้นะคะ พาไปดูเรื่องเตือนภัยสำหรับสายมูที่ชื่นชอบการดูดวงค่ะ เมื่อล่าสุดนะคะ มีสาวไทยออกมาเปิดเบื้องหลังความแม่นยำของหมอดูมะตีตี้ หมอดูชื่อดังจากเมียนมานะคะ โดยบอกว่ามีการนำข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ เอามาดูดวง เอามาทำนาย เพื่อสร้างความแม่นยำให้ลูกดวงรู้สึกว่าทายแม่น ลองติดตามได้ในช่วงเจาะข่าวเตือนภัยกันค่ะ จริงๆก็เพิ่งจะออกมาทำนายชะตาโลกในปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ไม่นานนะคะสำหรับหมอดูมะตีตี หมอดูชาวเมียนมาค่ะ ซึ่งได้รับถ่ายทอดวิชาจากพี่สาวก็คือหมอดูอีที หมอดูระดับโลกที่เสียชีวิตลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ล่าสุดนะคะมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก สาวรายหนึ่งชื่อว่าเค้กเธอออกมาอัดคลิปเพื่อเตือนภัยให้ระวังหมอดูมะตีตี้หลังจากคุณเค้กและเพื่อนๆรวม เก้า คนไปดูดวงเมื่อวานนี้ บางคนเนี่ยเอะใจกับรายชื่อที่หมอดูพูดถึง และเขียนถึงลงบนกระดาษ เป็นรายชื่อปลายสายที่โทรศัพท์เข้ามาหาเธอ โดยเขียนชื่อแบบเดียวกับที่เธอบันทึกไว้บนหน้าจอมือถือค่ะ พอเอะใจก็เลยลองบันทึกสร้างชื่อปลอมใส่เข้าไปในมือถือตัวเอง แล้วให้เพื่อนคนสุดท้ายที่จะเข้าไปดูดวงเนี่ยเอามือถือของคุณเค้กเองเข้าไปพิสูจน์ ก่อนจะพบว่าหมอดูมะตีตี้ทำนายดวงของคุณปาล์มแต่ไประบุถึงบุคคลรอบตัวของคุณเค้กทั้งที่บุคคลเหล่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณปาล์มเลยค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะคือเค้กสงสัยอยู่แล้วว่าเขาเอาข้อมูลในมือถือเค้กอะไปดูในรายชื่อเค้กทั้งหมดอะเขาพูดถูกหมดเลยและเราเลยพิสูจน์ด้วยการเอามือถือเค้กไปให้คุณปาล์มเข้าไปพิสูจน์ในการดูดวงซึ่งในมือถือเนี้ยเราสร้าง account ชื่อปลอมมาอย่างเช่นคนชื่อส้มซึ่งไม่มีอยู่จริงเค้กเอาใส่ในมือถือเค้กและให้ปาล์มเอาเข้าไปดูดวงด้วยและมือถือปาล์มไม่เอาเข้าไปและนี่คือคนชื่อส้มที่เราสร้างมามันไม่มีอยู่จริงในนี้นะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเขียนคนชื่อส้มอยู่ใน
ใช่
กระดาษใบนี้
เป็นชื่อแรก และชื่อที่สองก็เป็นชื่อของคนที่
อยู่รอบตัวเค้กหมดเลย
รู้จักอะไรเงี้ยที่เค้กรู้จัก
อันนี้คือคนที่อยู่ในรายชื่อเค้กหมดเลยรวมถึงนี่ปาล์มไปดูปาล์มเขาชื่อปาล์มนะคะชื่อจริงชื่อธัญนีแต่เขาเขียนชื่อเค้กหมดเลยเพราะนี่คือมือถือเค้ก
ภายหลังคุณเค้กเล่าค่ะว่ามีการพูดคุยกับนายหน้าคนไทยนะคะเพื่อขอเคลียร์เงินค่าดูดวงคืน ค่าใช้จ่ายในการดูดวงทั้ง เก้า คนเนี่ยอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ซึ่งพอหารเฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้าเอาไปหาร เก้า ก็จะอยู่ที่ตกคนละประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท นายหน้าเนี่ยยอมจ่ายเงินคืนนะคะ โดยเธอและเพื่อนๆ ขอให้นายหน้าสัญญาว่าจะเลิกเป็นนายหน้าและทำงานกับหมอดูรายนี้อีก แต่นายหน้าอ้างว่าเขาไม่รู้เลยว่าหมอดูเนี่ยไปแอบดูข้อมูลบนมือถือ เมื่อนายหน้ารายนี้ไม่รับปากค่ะ คุณเค้กก็เลยนำเรื่องราวมาบอกเล่าเพื่อเตือนภัยสำหรับคนที่ชอบดูดวงทุกๆคน เพื่อไม่ให้ถูกหลอกลวงแบบนี้อีกค่ะ สำหรับหมอดูมะตีตี้นะคะ เป็นหมอดูชาวเมียนมา ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดัง เพราะเป็นน้องสาวของหมอดูอีทีหมอดูดังระดับโลกค่ะ ก็มีนักแสดงและพิธีกรชื่อดังในบ้านเราเนี่ยเคยไปใช้บริการ บอกเล่าถึงความแม่นยำของหมอดูรายนี้ แต่ไม่มีการเปิดเผยเรทราคาที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งก็ต้องมีการติดต่อประสานผ่านนายหน้าคนไทย มีทั้งพาไปดูดวงกับแม่หมอถึงเมียนมา หรือบางทีแม่หมอก็จะเดินทางมาที่ไทยก็จะเปิดรอบไปนะคะ อย่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยค่ะ คนทางขวาเนี่ย คุณมิวกี้ปรายา อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง เคยทำคลิปรีวิวการดูดวงกับหมอดูมะตีตี้ ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท เธอบอกว่าเนี่ยเป็นค่าดูดวงที่แพงที่สุดในชีวิตเธอแล้วนะคะ แม่หมอมีการเขียนถึงบุคคลที่อยู่รอบตัวเธอลงบนกระดาษ โดยยืนยันว่าดูดวงแม่น รู้ทุกอย่าง ทั้งที่เธอยังไม่ทันได้ถามคำถามเลยค่ะ